ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk to Gen รายการที่จะพาไปพบกับเรื่องราว หรือความแตกต่างระหว่าง2เจน และ EP 1ของเราในวันนี้ ว่าด้วยเรื่องการเดินทาง วันนี้เราอยู่กันที่ถนนเจริญกรุง กว่าจะมาถึงที่นี่เนี่ยก็หลงอยู่นานเลยค่ะ แต่โชคดีที่เราเจอคุณป้าใจดีมาช่วยบอกทาง พูดถึงการเดินทางการท่องเที่ยว คนใน2เจนนี้จะมีวิธีการเดินทางที่แตกต่างกัน หรือเปล่านะ ถ้าสงสัยงั้นต้องถาม
ถ้าเกิดวันธรรมดาเนี่ยจะมาเรือด่วนเจ้าพระยามาจากบ้านบ้านอยู่จังหวัดนนท์แต่ถ้าวันเป็นวันเสาร์อย่างเงี้ยเรือเขาจะมาช้าไงพี่ก็จะมารถโดยสารหรือไม่บางทีก็มารถไฟฟ้า
นั่ง MRT มาลงสามยอดแล้วก็กด Grab มาค่ะ แล้วเดี๋ยวกำลังจะเดินไปคาเฟ่ค่ะ ไม่รู้เลยค่ะ ใช้ Google Map เปิดเอาค่ะ
ก็ถ้าหลง ดูก่อนว่าเราจะไปไหนใช่ไหมก็ต้องถ้าเกิดหลงมากๆก็ต้องถามคนแถวนั้นหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยครับถามคนพื้นที่อ่ะ
ก็อาจจะไปได้ค่ะ แต่อาจจะต้องถามทางคนแถวนี้เอา
สมัยก่อนน่ะ คนไทยเวลาไปไหนต้องถามทาง ใช้แผนที่กระดาษ นั่งเรือ นั่งรถเมล์ จนปี 2547 โลกเริ่มเปลี่ยน Google Maps เข้ามาทำให้การเดินทางเริ่มง่ายขึ้น
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้พบกับพวกเราเจสสิก้า
และโรสลิน
วันนี้ Talk2gen ให้เรามาทำอะไรกันเหรอคะ
ในแต่ละ EP ของเรานะคะ ก็จะมี mission ต่างๆ นานาให้มาทำและ mission ในวันนี้ของเราก็คือคุยทางไม่คุยจอ
คุยทางไม่คุยจอ
เราจะให้เด็ก Gen Z เดินทางไปยังเยาวราช โดยห้ามใช้ Google Maps ห้ามเรียกแท็กซี่ ทำได้แค่ถามคนในพื้นที่ และไปตามป้ายเท่านั้น
เราไปกันเลยไหมคะ
ระบุเวลาไหมคะต้องถึงกี่โมง
ไม่ว่าเราจะอยู่เจนไหน เราก็ต้องใช้การสื่อสารเหมือนกัน เราอาจจะมองข้ามป้ายบอกทางต่างๆไป และคิดว่ามันไม่สำคัญ ป้ายถนนอาจจะพูดไม่ได้เหมือน Siri แต่มันสื่อสารกับเราได้ แอปอาจล้ำกว่า แต่บางครั้งก็พาเราอ้อมโลกได้เหมือนกัน จริงๆ แล้วมันไม่ได้ต้องเลือกข้าง แต่ต้องใช้ไปด้วยกันเพราะระหว่างทางนั่นแหละค่ะ
เยาวราชอยู่อีกไกลไหม
ที่สนุกที่สุด
ทุกคนคะแล้วเราก็ถึง เยาวราชแล้ว แล้ววันนี้ mission ของเราสำเร็จไหมสำเร็จ
สำเร็จปึ้ง
และเรานะคะยังมีแคมเปญน่ารักน่ารักมาฝากทุกคนด้วยค่ะ
เพียงแค่ถ่ายรูปคู่กับคนที่ไปถามทางกับขวดน้ำนี้ แล้วติดแฮชแท็กคุยทางไม่คุยจอ ก็ได้ลุ้นรับเงินรางวัลและน้ำอิชิตันไปฟรีๆเลยค่ะ